อาจจะมีการพูดถึงในเรื่องอัตรานโยบายดอกเบี้ย รวมทั้งตัว QE ด้วยเหมือนกันนะคะ ว่าทางสหรัฐเองจะมีตัวนโยบายเกี่ยวกับพันธบัตรของสหรัฐเองตัว QE ยังไงนะคะว่ายังจะคงเดิมไหมหรือว่าจะมีการพาดพิงถึงในเรื่องของอาจจะมีการปรับตัวลดปริมาณ QE หรือเปล่า ซึ่งก็จะส่งผลกับตลาดทองคำค่อนข้างมากนะคะ การประชุมในวันพุธ ส่วนอีกรอบหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นวันศุกร์ก็จะมีการประกาศตัวเลขตลาดแรงงานของสหรัฐก็คือตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรค่ะ ก็คือสัปดาห์นี้เนี่ยค่ะ
ค่ะ
ตัวราคาทองคำเองโดยรวมยังเรามองว่ายังอยู่ในกรอบนะคะ ก็คือว่ากรอบในสัปดาห์นี้จะอยู่ระหว่าง 1,300 เหรียญจนถึง 1,360 เหรียญค่ะ ซึ่งถ้าเป็นเงินบาทก็จะอยู่ระหว่าง
ค่ะ
19,000 จนถึง 19,900 ค่ะ
ค่ะคุณฐิภาคะระยะแบบนี้ค่ะนักลงทุนที่มีทองคำอยู่ในมือคุณฐิภาแนะนำยังไงดีคะ
ค่ะแนะนำว่าถ้าได้เห็นการดีดตัวขึ้นไปของราคาทองคำยังแนะนำให้ขายออกมาก่อนนะคะ เพราะว่า
ค่ะ
ภาพใหญ่ของราคาทองคำ ปีนี้เองก็ยังถือว่าเป็นขาลงนะคะ ถึงแม้ว่าจะได้เห็นระยะสั้นๆจะมีการดีดตัวขึ้นมาบ้าง แต่ว่าก็เรามองเป็นในเรื่องของการดีดตัวทางเทคนิคเท่านั้นนะคะ แต่ว่า
ค่ะ
ก็คือถ้าราคาทองคำยังไม่สามารถกลับไปยืนเหนือแนว 1,400 เหรียญไปได้ ยังมีโอกาสในการปรับตัวลดลงต่อค่ะ
ค่ะทั้งปีเราคาดการณ์ว่ากรอบราคาทองคำจะเคลื่อนไหวอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
ค่ะสำหรับปีนี้นะคะ เราคาดการณ์อยู่ระหว่างจากนี้ไปจนถึงปลายปีนะคะ จะอยู่ระหว่างประมาณ 1,200 เหรียญค่ะ
ค่ะนั่นหมายความว่าจะเคลื่อนไหวอยู่ในระดับนี้ตลอดทั้งปีปีหน้ายังไม่ได้มีการ คาดการณ์กันใช่ไหมคะคุณฐิภาคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะเอาละค่ะสอบถามเพียงเท่านี้นะคะขอบพระคุณค่ะคุณฐิภานววัฒนทรัพย์นะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
YLG Bullion and Futures จำกัดค่ะส่วนอีกเรื่องนะคะวันนี้กันก็คือเศรษฐกิจรายภาค 5 ภาคของประเทศไทยนะคะก็มีการสำรวจของหอการค้าจังหวัดค่ะไปสำรวจผู้ประกอบการจำนวน 250 รายนะคะปรากฏว่าต่างประเมินไปในทิศทางเดียวกันนะคะโดยระบุว่าเศรษฐกิจในครึ่งปีหลังจะชะลอตัวแต่ว่าอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและก็การค้าบริเวณ